สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เราจะมีการไปทัศนศึกษาที่จังหวัดปัตตานี เราจะไปดู ป่ากงกลาง ป่าชายเลนจะมีการ ล่องเรือด้วย แต่ว่าตอนนี้เรากำลังรอรอ นักศึกษาอยู่ เดี๋ยวแปดโมงเราจะออกครับ แต่ว่ารถยังไม่มาอีกครับผม อ่าเรามาติดตามไปดูกันเลยครับ อ่าตอนนี้ทุกคนตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะทุกคนที่อ่านาเกลือนะครับอ่าเราขี่กระบะซิ่งมาก็เลยถึงก่อนนะทุกคน ตอนนี้ก็เลยอ่ารอกระบะที่เหลือนะครับกำลังเดินทางมายังไม่ถึงอีกนะทุกคน เพลียมากนะทุกคนขึ้นกระบะซิ่ง อ่าเดี๋ยวเราไปดูก่อนนะทุกคน เขาบอกว่าตรงเนี้ยเป็นที่เช็คอินอ่าเกลือหวาน แต่ว่าเมื่อเมื่อพูดถึงเกลือ มันจะหวานได้ไง หรือว่าจะเป็นเกลือที่หวานเจี๊ยบ เดี๋ยวทุกคนดู โอ้โห วิวเขาใช้ได้เลย แต่ว่าหน้าตาเกลือมันจะเป็นยังไงอ่ะ อันนี้เป็นพีระมิดนะทุกคน แต่เขาอ่าจำลองว่าเป็นเกลือ อันนี้ทุกคนเขาน่าจะไม่ทำแล้วนะทุกคน หรือไม่ใช่ช่วงที่เขาทำทำเกลือกัน
ลกนางแอ
ใช่ค่ะ
สูบน้ำ เข้ามาในในนาถังน้ำก่อน
เอาน้ำมาจากไหนอะคะ
อ่าต่อจากนี้นะทุกคนเดี๋ยวเราจะมุ่งหน้าไป อ่าไปดู น่าจะไปดูผลิตภัณฑ์การแปรรูปนะทุกคน เจ้าของเขาก็ใจดีนะครับอ่าก่อนก่อนกลับเขาก็ได้มีการให้ที่ระลึกด้วยนะครับซึ่งเป็นอะไรเกลือสปาขัดผิวนะครับ อ่ะดู ไปไหนก่อนเอาละทุกคน เดี๋ยวเราพักปิดคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราไปต่อที่อ่าป่าชายเลนกันต่ออ่าตอนนี้เราก็พักทานข้าวกันก่อนนะทุกคน
หวานเจี๊ยบ